ไปเยอะอยู่ทิกเกอร์อยู่ไหนล่ะไหนลองตามทิกเกอร์มาดิ
ติ๊กเกอร์เข้ามา
ทิกเกอร์โตเป็น
อุ้ยมาเร็วมาเร็วตึงตึงตึง
ยัง มาแล้ว อ้าวปูออกไปแล้วพอทิกเกอร์เข้ามา
แทนครับตัวแทนครับ
อุ้ยตึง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 
เออแล้ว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 ใครเป็นหัวหน้าห้องปัจจุบันนี้นะยังเป็นพี่ฟูอยู่ไหม
ก็เป็นคนเดิม
ใช่ครับฟูเหมือนเดิมครับ
แหละครับฟูแหละครับ
โอ
แต่รู้สึก้ว่ามันไม่ค่อยเอาไหนสักทีนะครับ
หลับ
เนี่ยฟูฟูโดนแล้วไงฟู
อะไรนะ
ฟูโดนเผาแล้ว
โอ้ย ฟู คิดถึงการเรียกนามสกุลพวกแกฉันชอบเรียกนามสกุลพวกแกจัง
เรียกทั้งตระกูลมาเลยนะครับเนี่ยครู
ฉันจะไม่
หืม
ปื้มปื้ม
อืม
ทิกเกอร์ เห็นหน้าหน่อยไม่เห็นหน้าเลยอยากรู้ทิกเกอร์เปลี่ยนไปแค่ไหนเพื่อนบอกทิกเกอร์โตเป็นหนุ่มแล้ว
แต่ยังตัวเล็กเหมือนเดิม
เด็กน้อยของครูมาเร็ว
ไม่ใช่เปิดเทอมมาที่เกอร์สูงกว่าผมนะ
โอ้อันนั้นเปลี่ยนแล้วล่ะถ้าสูงถ้าสูงกว่ากูอันนั้นเปลี่ยนแล้ว
ทิกเกอร์เสียงแตกหนุ่มยังลูก เอาทิกเกอร์ไปครูไม่ได้ยินทิกเกอร์หายไปแล้วโว้ย เอาเด็กๆทิกเกอร์มาแต่วิญญาณแล้วเฮ้ย
ยังไงเกอร์ยังไง
ทิกเกอร์มาแต่วิญญาณแล้วเฮ้ย
เขายังมีตัวตนอยู่ไหม
ไม่
ทิกเกอร์ไปแล้วน่ะเด็กๆดูทิกเกอร์น่ะทิกเกอร์สัญญาณขาดหายไปแล้ว
โอแมนดิกเกอร์ไม่น่าไปเลย
เออไม่ได้เลย
ไม่นะทิกเกอร์
เออ
เคยเป็นคนรักคนรัก
บอกเด็กๆบอกทิกเกอร์ที่ทิกเกอร์กลับมาก่อน
ดูกันเป็นธรรมดา ไม่เป็นไร
เออใครทำมัน
ลูเกอร์กลับมาก่อนลู
ทิก
ที่
เกอร์
เกอร์กลับมาก่อน
ได้นะครับ
ฮะ
ไม่ไม่เออพวกเราไม่ได้ไปโรงเรียนเนาะไม่ได้ทำเขตพื้นที่กันแหละ
ใช่ครับ
ใช่
เออ
ใกล้แล้วครับ
ครูครับ มสองเขตพื้นที่ทำตรงไหนครับ
ไม่รู้ <laughs> สุ่มเอาหรือเปล่า เออแต่ถ้าเขตมันมีเขตหนึ่งที่ครูไม่ค่อยชอบเลยเขตอะไรรู้ไหมเขตที่มันจะมีใต้ใต้ต้นอีระยะระยะ ที่มันอยู่ตรง ตรงศาลาวิชาลัยอ่ะแล้วมันจะมี
อ๋อครูครับเขารื้อไปแล้วครับ
ว่า เออเอาจริงเหรอ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เออนั่นแหละครูไม่ชอบเลยเพราะว่ามันจะชอบมีแบบขี้นกอ่ ขี้หมาอย่างเงี้ยแล้วก็ต้องเด็กๆก็ต้องไปกวาดขี้นกกับขี้หมา
ครู ระเบิด
เอ๋
มันพัง
ที่ของพวกเราสบายเออตรงนั้นอะ
ลงมาครับ
รื้อไปแล้ว
รื้อไปแล้ว
เพราะว่า
ตอนเนี้ยคือแบบสว่างมากเลยครับ
สว่างแบบ
โอ้โหจ้าเลยอะนอนไม่ได้อะใครจะนอนก็นอนไม่ได้อะ
โล่งอ่ะเออ
<laughs> ดูเดี๋ยวหุ่นดักเลย
ผมก็นอนไม่ได้อยู่แล้วนะมันเหม็น
เออไอ้ไอ้ไอ้เจ้าดินไอ้เจ้าดินนี่หายไปไหนเนี่ยเจ้าดินเนี่ย
อืม อืม เดี๋ยวดีสงสัยหายไปนอน
แต่เฮีย
เออเออเตรียมไปนอนกันแล้วนี่หว่าเฮ้ยทำไมเปิด
นอนเขาไปนอนกันหมดเลยครับครูพวกนี้มันนอนดึก
เปิดกันตั้ง แต่วันที่ยี่สิบแปดแล้วเนาะ เออ ของครูหรือครูมาโรงเรียนทุกวันเลยมาทำงาน
แล้วก็นอน
เอ้ย <laughs>
ครูก็นอนเวลางานไม่ได้
เอ้ย
เออไม่เหมือนไอ้ฟูอะนะนอนนอน
ใหญ่
ฮะ
ตลอดเวลาเลย
นอนตลอดเวลา
นอนนอนช่วง
เออ
เอา
เช้าเล่นตอน
เนี่ย
ตอนเป็นเด็กมันเลือกที่จะเสพไปได้ไง
เล่นตอนกลางคืน
เออเนี่ยเนี่ยเด็ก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 ๆพวกเราเดี๋ยวดูทิกเกอร์ซิเด็กทิกเกอร์ที่เข้ามาเช็คชื่อเข้ามาเรียนแล้วทิกเกอร์ก็หลับเนี่ย
อ่า
<laughs> ทิกเกอร์
เพราะมันแบบครูเขาแค่นั่งสมาธิ
ผมส่วนมากเลยนะครับครูเก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์เนี่ย
ทิกเกอร์
ทุกคนเข้ามาแล้วก็ทำอย่างอื่นไม่ได้มันเรียนหรอกผมคิดว่านะ
ดู ดูทิกเกอร์เข้ามาแล้วทิกเกอร์ก็หลับเนี่ยเหมือนวันครูเรียกตอบคำถามแล้วแบบเด็กหายอะแต่มัน on อยู่อะไรเงี้ย มันจะมีเหมือนประมาณว่า
แล้วเราก็จะอ้างนู่นว่าเข้าห้องน้ำครับ
เออ เออแล้วมันจะมี
แม่เรียกครับ
จะได้บอกไอตอนที่แทนนอนในคาบแมทอะ
แต่จริงๆก็อยู่หน้าจอแหละ
<laughs>
แทนเหรอเออ
เออใช่ใช่ครู
แทน
เปิดกล้องนอน
เปิดกล้องนอนแล้วดิครู
เปิดกล้องนอน
เปิดกล้องเนาะ
ตึงมากอะครูเปิดกล้องนอนอ่ะไม่มีใครกล้าทำอ่ะ
<laughs>
แทน
ตัวตึงอะ
เปิดห้องนอน
ตัวตึงเลยนะไม่มีใครทำกล้าทำเลยนะ
เปิดกล้องเปิดกล้องนอน
เปิดกล้องนอนอ่ะเอาดิ
โชว์อะครับ
นี่แหละแล้วครูแทนแทนไม่ได้แอบนอนนะครูแทนอะไม่
แล้วแล้วประเด็นอ่ะมันมันเป็นการเรียนห้องรวมเว้ยมันช่างกล้ามากอ่ะ
มันเป็นห้องรวมทั้งห้องสิบสี่แล้วก็สิบห้าครับครู
เออแล้วมันก็ช่างกล้าด้วย
เออ
เรียนห้องใหญ่มากเลย
ขำพวกเรา ผู้
ไงแล้ว
ครูคุณน้ำจำชื่อเออแทนได้บอกว่าครู
อะไรนะ
ชื่อแทนครูวัวัตกะครูวัตกะ
วัฒกะ อ่า
วันทุกข์อะครู
ครั้งหนึ่งเคยเคยครูเคยพูดว่าวันทก
ชื่อชื่อแทน
อืม
ใช่ใช่วัฒกะแต่วัฒกะมันหน้าตาดีคมๆเลยนะโตขึ้นหล่อแล้วมั้งนั่นอ่ะ
ฉันจะไม่
เอ้ยอยู่ไหนแล้วนี่คะแนนเด็กน้อยหอยสังของครูอ่ะเด็กๆลูกเตรียมตัวไปเรียนเดี๋ยวครูนั่งทำคะแนนต่อละ
ผมว่าครูจะลงคะแนนไม่ถูกแล้ว
โอ้ยครูยังไม่เตรียมเลยครูมันเรียนตอนเที่ยงเที่ยง
ลง ลง บ้าน ไง
ห้านาทีมั้งครับครู
อ่ะโอเค
เหลือ
ครู
ตั้ง
เวลาเยอะเลยครู
ครับสวัสดีครับผมจะไปนอนต่อแล้วนะ
นะโอ้โหตามแก้คณิตด้วยนะลูก
ครับครับ
เออผมแย่แล้ว
แก้เรียบร้อยแล้วครับ
แย่แล้วครับ
เอ็นดูแกว่าเอ้ยเทอมนี้ไม่ต้องเอานะไม่ต้องสะสมศูนย์กันเด้อ
ติดไปแล้วหนึ่งตัว
โอเคจ้าแล้วเจอกันใหม่นะเด็กๆบ๊ายบาย
ครูดีครับ
ครูครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ
คุยคนเดียวเลยนะเห็นแต่หน้าตัวเองเป็นโง่
ไม่ได้ครูห้องผมเป็นสีชมพู
อ่ะ
ครูครับ
โอเคบ๊ายบาย
ผมอัดคลิปไปด้วย
ว้าวสุดยอดไปเลย
แหมโอ้โหใส่แว่นด้วย
อูกัดตึงนะกัดตึงนะ
อยู่หน้าคอมตลอดเวลาครับต้องใส่ซะหน่อย
ตอนแรกตอนแรกตอนแรกก็ไม่ได้ใส่ใช่ไหมแต่พอมาเริ่มหน้าบ่อยใส่เออตอนแรกเห็นอยู่ไม่ได้อยู่โรงเรียนไม่ได้ใส่แว่น
ใช่ครับ
จ้ะโอเคจ้ะยังเอ๊ะ จะบอกว่าอะไรนะ อ่า ที่อยู่ข้างๆเราอะนั่งข้างๆเราตอนเรียนชื่ออะไรนะขาว
เขาค่ะ
นั่งข้างใครครับครู
ๆนั่งข้างเนี่ยแหละ ออกัสเนี่ยแหละ
มี
เออเมย์ครับ
ขาวที่สุดแล้วครับครู
เมย์
ฟันเหลืองๆครับ
เออเออเมย์
และข้าวโพด
เมย์เป็นไงบ้าง
คืออะไรครับผม
เมย์ก็
เมย์ก็ โอเคครับผมก็เข้าเรียนแต่ผมก็ไม่น่าจะเรียนน่าจะเล่นเกม
เข้ามั่งไม่เข้ามั่ง
แต่ส่วนมากขาดงานเยอะที่สุดด้วย
ใช่ครับ
เอาจริงเหรอ
ใช่ครับแต่ก็ตามทันนะครับ
โอ้
ส่วนมาก
คนลบว่ายังไง
ติดศูนย์เยอะที่สุดน่าจะเป็นผม
<laughs>
แต่ว่าถ้าไม่ทำเลยก็น่าจะเป็นไอ้ภูแหละครับครู
ใช่ติดติดศูนย์หลายวิชามากเลยครับครู
ไม่ไม่ยังทำอยู่ครับครูครูไม่ทำเลย
สี่วิชา
โอ้โห
ครูก็ติดศูนย์สี่วิชาเลยนะครู
จริงเหรอ
ใช่ครับ
ใช่ใช่ใช่
ปวดหัวกับมัน มันทักมาหาผมว่าครูแก้สูตรยังไง
โคตรเยอะอะ ซึ่งผมซึ่งผมชิวๆอยู่แล้วคือแบบผมชิวๆไงผมติดแค่ตัวเดียวอันนั้นมันติดสี่ตัวแบบโอ้ตาย
โอ้ ย โอ้ยครูคนลบไม่ แย่ นะ
ครูพลบเครียดเลยครับ
ครูลบเครียด
เครียดเลยไอ้ภูมิเครียดหนักเลย
ครูพลบ
เออ
ขมับแล้วมั้งไหนโอ
เอ้อเบิ้มจำจำวลีเด็ดได้เปล่าวลีเด็ดครู
ย
ภูมิน่าจะโดนหนักที่สุดอะ
พลลบอ่ะ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ฉันจะ นะ
สี่ตัว
ใจเย็น
เออนี่เด็ดอะไรวะ
<laughs>
อ้าวโอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่เด็กๆบ๊ายบาย
ครูครับสวัสดีครับ
ครูดีครับ
สวัสดีครับ
ครูครับกราบขอบพระ
ครับ
กราบจ้ะ
จำที่คุณ
กราบงามๆครับ
สวัสดีครับ
เอาไปรุ่น
เออกูไปนอนแล้วนะ
ไปครับ นอนครับ
โอ้
ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นใจให้ช่อง Rachamo กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่อง บี พี เค ดับเบิลยู แล้วก็ Browser Gamer กันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
เมจิก
อ้าว ไอ้แก้วเพิ่งตื่น
เมจิกทำไมคุณไม่เปิดกล้อง
เมจิกอันนี้เมจิก อันนี้เมจิกของจริง
คุณไม่มีสิทธิ์ทำไมคุณมีสิทธิ์เปิดกล้องแล้วคุณไม่เปิด
เฮ้อ
Tell me there's more that you wanna see. And I can leave right now, but you still talk to me.